สรรพสิ่งที่มีอยู่ต่างก็ได้รับประโยชน์จากการมีอยู่ของคุณ เนื่องจากการเปิดรับประสบการณ์บางอย่าง ซึ่งทำให้มีการก่อตัวของความปรารถนาที่บางอย่างขึ้นภายในตัวคุณ และเนื่องจากต้นกำเนิดได้ยินและขานตอบต่อคำร้องขอของคุณ ซึ่งเราต่างก็พุ่งความสนใจไป จึงแผ่ขยายออกช่างวิเศษเหลือเกิน ความเป็นจริงในขณะนี้ คุณซึ่งอิงเวลาและระยะทาง วัฒนธรรมในขณะนี้ของคุณ วิธีการมองสิ่งต่างๆในขณะนี้ของคุณ ทุกสิ่งทุกอย่างก่อให้เกิดมุมมองของคุณขึ้นมา ต่างก็ค่อยๆพัฒนาขึ้นมาตลอดหลายชั่วอายุคน ซึ่งเหลือคณานับ อันที่จริงมันคงจะเป็นไปไม่ได้เลยที่จะย้อนรอยความปรารถนา ข้อสรุป และทัศนคติทุกอย่างที่มีผลลัพธ์อยู่ในมุมมอง อันเป็นพิเศษของคุณ ณที่นี้และในขณะนี้ แต่สิ่งที่เราต้องการให้คุณได้ยินเอามากๆก็คือ ไม่ว่าอะไรจะก่อให้เกิดมุมมองอันเป็นพิเศษของคุณขึ้น มันจะต้องเกิดขึ้นอยู่แล้ว คุณมีตัวตน คุณมีตัวมีตน คุณคิด คุณรับรู้ คุณร้องขอ และคุณก็ได้รับการขานตอบ สรรพสิ่งที่มีอยู่ นี่แหละที่ได้รับประโยชน์จากการมีอยู่ และจากมุมมองของคุณ ฉะนั้น ความสำคัญของคุณจึงไม่น่าแคลงใจเลย ความมีคุณค่าของคุณไม่ใช่สิ่งที่น่าคลางแคลงเลย ไม่ใช่สำหรับพวกเรา เรารู้ว่าคุณคู่ควรกับการได้รับพลังงานที่สร้างโลก พลังงานที่สร้างโลกขึ้นเป็นการตอบสนองต่อความปรารถนาทุกๆประการของคุณ และเรา และเราก็รู้ด้วยว่ามันทำอย่างนั้นจริงๆ แต่ด้วยเหตุผลบางประการ พวกคุณจำนวนมากกลับกันตัวเอง จากการได้รับสิ่งที่พวกคุณร้องขอเสียอย่างนั้น